สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
พี่พัชนีนี่ เป็นคนซึ่งแบบว่าถ้าดูเผินๆนะฮะ ก็ดูเหมือนอนุรักษ์นิยม นะฮะ
อืม
แต่จริงๆแล้ว ท่านเป็นคนที่คิดคิดพัฒนาคิดนอกกรอบคิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่หยุดนิ่งนะฮะ
ถ้าคิดนอกกรอบพี่ เป็นคนคิดนอกกรอบ
ครับ ครับ
คิดนอกกรอบแต่จะคิดให้ดี
ใช่
นะคะ
นะฮะ อย่างพี่พัชนีเนี่ยจะพูดไว้อยู่เสมอนะครับว่าศาสตร์ทางลายมือเนี่ยฮะ
อืม
มันต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตั้งแต่อย่างของพี่พัชนีตั้งแต่อาเหล่ากงใช่ไหมเอ้ยเหล่ากงใช่ไหมเขาเรียกคุณคุณทวดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ พ่อของยาย
คุณทวดแล้วคุณยายคุณยายขุนทองนะฮะคุณยายขุนทองเนี่ยมาปุ๊บมาถึงพี่พัชนี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวมหลายๆวิเคล็ดวิชาเข้าด้วยกัน
ค่ะก็หลายเคล็ดวิชาก็ไม่มีใครนอกจากศาสตร์ของท่านอาจารย์สมบัติลูกประดิษฐ์
ครับแล้วก็
ซึ่งสอนโดยท่านอาจารย์รัศมีสร้อยวัฒนา
ครับ
แต่พี่ก็ได้เอามา
แมทชิ่ง
แมทชิ่งแล้วก็อันไหน
ครับ
เมื่อเราประสบการณ์เราเยอะขึ้น
ครับ
อันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้เราก็เอาออก
ครับ ครับแล้วก็คัด
นะคะจากประสบการณ์ค่ะ
ฮะ แล้วช่วงนี้นะฮะในช่วง
ค่ะ
สองสาม คลิปต่อไปนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมจะนำเสนอนะฮะนำเสนอ เพราะผมอ่านแล้ว อยู่ในหนังสือนี่แหละฮะ
อืม
แต่หนังสือนี่ก็ยัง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 อนุรักษ์นิยมไว้ไว้อยู่นะฮะคือยังบอกว่า
อ๋อเป็นบางเส้นเท่านั้น
มีเส้นนี้ยังเป็นเส้นอย่างที่เขาว่านะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ในลึกๆเดี๋ยวพี่จะขยายความว่า
อืม
ยกเลิกไปแล้วทำไมถึงยกเลิกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ อย่างเช่นเล่มนี้นะฮะเล่มหนึ่ง หน้าสี่นี่นะฮะ
อืม
มันมีระบุเขียนไว้ว่าเป็นเส้นลาภสักการะนะฮะเส้นลาภสักการะจะมีพลังยังไงพี่พชนีช่วยขยายความนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ลาภสักการะเนี่ยนะคะ
ครับ
เส้นลาภสักการะเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
อ่า เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกเส้นลาภสักการะ
ของโค้งมาเนี่ยเหรอฮะ
อ่าโค้งอย่างนี้เขาเรียกเล่น
เอ๊ะมัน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 เป็นเส้นเดียวกับเส้นวีนัสหรือเปล่าฮะ
อ่า เส้นวีนัสจะมีหลายเส้นแต่ตัวนี้ลาภสักการะจะมีเส้นเดียว
อ๋อวีนัสจะมีหลายเส้น ลาภสักการะคือเส้นเดียวอ๋อ
อ่านะคะ พี่จะไม่อ่าน
อ๋อ อ้าว
ตัวนี้ เพราะว่าคำว่าตัดเสีย
เออ
นะคะ ตัดเสีย เดี๋ยวนี้พี่จะเขียนตรงนี้
ครับ
นะคะ คำนิยามของพี่ก็คือ
อืม ครับ
ตัดเสียตั้งดี
ครับ
วี เยี่ยม
เยี่ยมอ่า
นะคะ วี ที่ไหนตัดที่ไหนตั้งที่ไหน
เออ เออ
ทีนี้เรามาดู เส้นใจเนี่ย เมื่อใครเจอเนี่ย
ครับ
ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอปัญหาทั้งนั้น
อืมครับ
เป็นการลงทุนผิดพลาด เป็นคนเลิก อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มีปัญหาเรื่องความรัก
เพราะแนวโน้มมันคือเส้นตัด
ค่ะ มันคือเส้นตัด
อืม
นะคะ ตัดอังคารต่ำก็มีปัญหาเรื่องคู่ครอง
ครับ
นะคะ ตัดเสาก็เสียเงิน ตัดอาทิตย์ก็มาดูมือขวาด้วยแต่นี่มันกลายเป็นเส้นตัดเห็นไหมคะ
อืม ครับ อืมอืม
ฉะนั้น พี่จะไม่ใช้คือเส้นลาภสักการะก็คือได้รับการช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด
ครับ
แต่พี่จะเปลี่ยนเป็นเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์แทน
อ้าว ฮะ
มือซ้ายก็เหมือนกัน
อ่า
ขอโทษมือซ้ายนี่
อ่า
คือได้รับการช่วยเหลือจากประสบการณ์ของพี่มาชัวร์กว่า
อ่า
แต่เส้นลาภสักการะเนี่ยเมื่อจุดอายุไปถึงเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะคะ ไปถึงเนี่ยมันจะไปกินรอบสุดท้ายของชีวิตถ้าใครอายุไปถึงแปดสิบ
อ๋อนี่นี่อยู่ประมาณแปดสิบใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าตรงนี้นะคะไปกินรอบสองอยู่แปดสิบ
อ๋อครับครับ อ๋อ
ดีไม่ดีตรงนี้เป็นวันตายอะ
อ๋อ
นะคะหรือไม่ก็เจ็บหนักมาก
ไอไอตอนที่มันเป็นแบบแนวคล้ายๆเส้นขนานนี่นะฮะ
ๆใช่ค่ะก็มันตัดออกมาไง
อ๋ออ่ะแล้วตอนที่มันโค้งขึ้นดีๆนะฮะมันมันก็จะเป็นตัวบี
บางทีก็อายุอยู่ไม่ถึงโค้งก็ไปซะก่อนโค้งนะ
ต้องงั้นเราต้องให้ให้เลยโค้งใช่ไหม
ใครจะไปไหวไหมล่ะ
โอ้ยยุคต่อไปมันเป็นร้อย
ก็ไม่แน่หรอก
อย่างพี่พัชนีนี่ คุณหมอบอกไปเลยนะครับ ร้อยยี่สิบขึ้น
ไม่
นี่นะดูแล้วแน่นอนเพราะว่าสุขภาพพี่พัชนีไม่น่าเชื่อนะฮะการที่ท่านได้แบบ เราเราไม่อยากตำหนิท่านนะ พี่พัชนีอย่าไปลุยอย่างนั้นอย่าไปอย่างนี้ แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับลึกๆเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายเพราะเห็นว่าคุณหมอพอไปตรวจแล้วเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อะไรนะไขมันอุดตันเป็นไง
คือพอหลังจากที่
ครับ
พี่พี่มีประกันใช่ไหม
ฮะฮะ
เพราะคุณหมอบอกให้ตรวจ
ครับ
ให้ตรวจพี่ก็บอกตรวจหมดเลยนะบอกพยาบาลตรวจทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับครับ ครับ ครับ
ตรวจไขมันตรวจเบาหวานตรวจคอเลสเตอรอลตรวจหมด
ครับเออ
แล้วคุณหมอก็มาอ่านคุณหมอบอกอ้าวไตที่นอนมาคืนหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ที่ให้นอนเนี่ยเอาน้ำเกลือไล่แล้วก็ฉีดยาไปสามเข็มไล่แล้วปกติแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะแต่พี่เนี่ยพี่พัฒน์เนี่ยยอดเลยนะ
เออ
ไขมันดีของพี่เนี่ย
เออไขมันดี
กับออกซิเจนของพี่มันเกินร้อย
เกินร้อยนี่หมายถึง
ไขมันดีเยอะมาก
อื
พี่ไม่มีไขมัน
ม โอ้โหพูดแล้วไขมันผมเต็มเลย
ไม่มีไม่มีเบาหวาน
ไม่มีหวานอีกโอ้โห
ออกซิเจนเยอะ
เออ
นะคะพี่ไม่มีอะไรเลย
อืม
เขาบอกว่าพี่ออกกำลังกายดีมาก
อืม
พี่ไปเล่นฟิตเนสที่ไหน
เออเออ
อ๋อพี่ก็เล่นฟิตเนสกับเครื่องตัดหญ้าแหละคุณหมอ
เออ
ตอนเช้าเนี่ยปล่อยหมาออกไปนะคะปล่อยอยู่ในบริเวณบ้านเราก็ต้องยืนเฝ้าไม่ให้มันปีนรั้วตาคอยมองมันแล้วก็ตัดหญ้าไปด้วย
ครับ ครับ เออ ครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงยิ่งกว่าอาบน้ำอีก
เออเหงื่อโชกเลยเนาะ
คือเราเราจะต้องเสียเวลา
ครับ
โดยมีประโยชน์
อื
ตอนเช้าแดดยังไม่ออกก็ตัด
ม อื
พอ
ม
ตอนเย็นก็ตัดอีก
อืมเป็นเป็นการเป็นการฟิตเนสที่มีประโยชน์อีก
ครึ่งชั่วโมงเหงื่อชุ่ม อ่าได้แล้วเวลาฟิตเนสเนี่ยเวลาตัดหญ้าเนี่ยเราก็ต้องพยายามตีให้กว้างเพื่อจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน
อืม ครับ เออ เออได้แกว่งแขนแกว่งอะไร
ใช่
เออนี่นะฮะ
อืม
เรียกว่าแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะฮะเออนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยกของอะไรอย่างเงี้ยช่วยเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
นะคะแล้วก็บ้านเนี่ยมันห้าไร่มันติดถนนอ่ะอ่าก็เดินทั้งวัน
ครับ อืม
เดี๋ยวทำนู่นทำนี่อะไรของพี่อยู่ไม่สุข
อืม ครับ
นะคะฉะนั้น ออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
เออ ครับ
ความดันที่ไม่มี
อืม
ความดันเบาหวานไขมันไม่มี นะคะเมื่อก่อนมีเยอะ
อืม
นะคะเดี๋ยวนี้ไม่มีฉะนั้นการออกกำลังกายสำคัญ
ผมรู้แล้ว เดี๋ยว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 จะไปชี้ตรงที่ว่าทำไมถึงพี่ถึงบอกว่าไอ้เส้นลาภสักการะนี่นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ลาภนะฮะแต่ลาภของพี่พัชนีที่ที่ผมเห็นนะฮะคือการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วผมคิดว่าเป็นลาภของทุกคนด้วยถ้าหาทางออกกำลังกายได้สำเร็จนี่นะฮะ ยิ่งแบบพี่พัชนีก็คือออกด้วยมีประโยชน์ด้วยก็ยิ่งเบิกบานนะฮะ
คือไปเล่นฟิตเนสบางทีเราเรามันเหมือนมันมัน
ฮะ มันเหมือนไปทิ้งเปล่าเนาะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วบางคนมันไม่สนุกอ่ะ
ออก อ๋อ
ไอ้นี่มันโดนบังคับให้ทำ
เออ
มันต้องโดนบังคับให้ทำ
เออ
ไม่ทำก็ต้องทำ
ไม่ต้องทำ <laughs> มันก็ได้ประโยชน์ด้วยแหละเอ้า
อืม
ตรงนี้นะฮะย้อนกลับมาที่ลาภไอ้ตรงที่มันเป็นเส้นนี่นะฮะ
อ่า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 
และแต่พี่พีตัดสินใจยังไงคือหรือมันไปเห็นตัวอย่างมากมายที่บอกว่าเฮ้ย มันพอคนนี้ไม่เห็นจะมีลาภเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะถึงว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยคิด
แต่เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์เนี่ยนะคะ
แต่เส้นไอ้ตรงเส้นภาษากับอาจารย์กลับเห็นผลชัดเจนกว่า
คนทำงานบางทีได้เลื่อนทีสามขั้นน่ะ
อ๋อ
เจ้านายหนุนตลอด ค่ะ พี่พิสูจน์แล้วพี่ถึงได้
อืม เห็นจากตัวอย่างที่สั่งสมมาเรื่อยๆแล้วไอ้ตรงนี้ไม่เห็นส่งพลังเลยใช่ไหมฮะไอ้ตัวนั้นกลับเห็นส่งพลัง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ช่วงที่ตัดเนี่ยนะคะเอาไปดูอีกทีช่วงที่ตัดเนี่ยไม่เห็นพลัง
ครับ อื ม
แต่พอหงายละได้แต่นี้มันจะไปถึงตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คุณต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนละ นะคะบางคนก็
อ๋อ
บางคนบอกอ้าวก็มันหงายอาจารย์แต่ว่ามันได้ไปตายก่อนหงายไง
อ๋อ
เข้าใจนะคะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่มันก็คือเส้นอะไรฮะที่เมื่อกี้กำลังจะพูดเส้นสมรส
ใช่โอ้เส้นสมรสนี่ก็เส้นสมรสนี่ก็
มันกลายเป็นเส้นตัดบนมือ
ยกเลิกเหมือนกันนะฮะเพราะกลายเป็นเส้นตัดแล้วก็
ยกเลิกค่ะ ก็น้าสาวพี่ก็มาตายตรงเส้นสมรสเนี่ย
เอออ๋อ
อายุเก้าสิบ
คืออายุไปถึง ผมพอเข้าใจแล้ว ที่พี่เห็นว่ามันมาจากเนินจันทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ว่าแล้วมีคนอุปถัมภ์คนคนช่วยเหลือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่มามาจากเนินจันทร์เพราะมันอยู่ต้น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 เส้นชีวิตไง
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะฮะ
อืม
ต่อไปนี้เส้นลาภสักการะอาจจะมีได้เมื่ออายุสักร้อย
ค่ะ
<laughs> คนที่อายุยืนๆไงแล้ว
ร้อยมันก็ ร้อยร้อยมันก็เลยลายมือไปแล้ว
เออ
นะเดี๋ยวเข้ามาเส้นนี้อีกที
ใช่ไหมอายุเยอะๆครับ
น้าสาวพี่เนี่ย อายุเก้าสิบ
ครับ
นะคะอายุเขาจริงๆเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณแปดสิบเก้ากว่าๆเกินอ่าไม่เกินเก้าสิบ
อ๋อ ครับ
พอเขาเนี่ยยังไม่ทันเก้าสิบเขาเข้าโรงพยาบาล
ครับเออ
แล้วน้องๆก็ถามว่าน้าเนี่ยเป็นไงได้บอก
ครับ
เออเดี๋ยวเตรียมทำใจได้
อืม
แล้วบอกว่าอ้าวแล้วเสร็จแล้วก็กลับพอเสร็จแล้วไปโรงพยาบาลแล้วก็กลับมา
ครับ
กลับมานะ
ครับ
ไปอยู่ประมาณ ห้าหก วันกลับมาพี่ก็บอกกลับมาเดี๋ยวก็ไม่รอด
อืม อืม
หลังจากนั้นไม่เกินเดือนหนึ่งแกก็เสียชีวิต
อืม
นะคะฉะนั้นหลายหลายอย่างที่พี่พิสูจน์มาได้
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ฉะนั้นคนเราทุกคนนะมันก็ต้องตายหมดทุกคนนั่นแหละ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
นะคะแต่ว่าเออคือเราพูดถึงเรื่องตัวนี้นะคะว่า
ครับครับ
อ่ะอันไหนใช้ได้ก็บอกให้ใช้อันไหนใช้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นเวลาพี่สอนลูกศิษย์เนี่ย
ครับ
นะคะพี่ก็จะเอาลูกศิษย์ในห้องนั่นแหละ
อืม
นะคะลายมือลูกศิษย์เนี่ยที่เคยมาดูกับพี่เนี่ย
ครับ
นะคะขึ้น
อืม
โชว์เลยแล้วก็ถามเขาเลย
ครับ
ว่าเป็นยังไงคุณมาดูกับพี่
อืม
เป็นยังไงยังไงเขาบอกหนูแย่มาเลย
ครับ อืมอืมอืม
นะคะแล้วตอนนี้เขาจัดสรรที่ดินที่ภูเก็ตใครสำเร็จมั่งแต่เข้าโครงการที่สองแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
เห็นไหมฮะมันก็อยู่ที่จังหวะเหมือนกัน
จังหวะ
นะคะ
เวลา
ฮะถ้าใครอยากรู้ก็มาพบอาจารย์พัชนีได้
ครับ
นะคะมาพบกับความจริงแต่ไม่ใช่ว่าคุณมาหาอาจารย์พัชนีแล้วจะต้องรวยทุกคน
อืม อืม
นะคะ
ครับ
อ่าคุณมาเราจะวางแผนให้ว่าเมื่อไหร่ได้
อืม
เมื่อไหร่เสีย
ครับ
แล้วเวลาได้คุณจะโกยได้แค่ไหน
อืม
เวลาเสียคุณก็อย่าไปเสียมันสิ
อืม
นะคะ
ครับครับ
อ่าเท่านั้นเอง
อันนี้สำคัญนะฮะสำคัญมากๆด้วยซ้ำเพราะว่า
ค่ะ คือมหาอาจารย์พัชนีป้องกันการล้มละลายแต่ไม่ใช่คุณล้มละลายแล้วมาหาการแก้ไขไม่มี
ครับ
ค่ะ
ผมฟังพี่พัชนีแล้วผมยิ่งคิดว่า
ค่ะ
ช่วงเวลานี้แหละฮะ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันปั่นป่วน
ค่ะ
ปั่นป่วนมากๆเลยนะฮะทั้งระบบประเทศไทยทั้งระบบโลกนี่นะฮะมันปั่นป่วนมากๆควรอย่างยิ่งที่จะต้องรีบมาปรึกษาพี่พัชนี
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันจะรู้จังหวะ
ค่ะ
จังหวะไหนทำจังหวะไหนไม่ทำ
ใช่ค่ะ
และทำอะไรถึงจะ work นี่นะฮะพี่พัชนีจะช่วยท่านได้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสะเดาะเคราะห์อะไรทั้งสิ้น
อ๋อไม่มีค่ะถ้าทำได้พี่สะเดาะให้รวย
ครับ
ให้คนไทยรวยทั้งประเทศไปแล้ว
ครับ
นะคะ
การสะเดาะเคราะห์ของพี่พัชนีก็คือการวางแผนชีวิตให้ดีขึ้นด้วยภูมิปัญญานะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้
ก็หมดเวลา
ครับ
นะคะ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะนะคะต้องการจะพบกับดิฉันก็ได้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนัดเวลาก่อนมานะคะ
ครับ
ถ้าต้องการโทรส่วนตัวกับดิฉัน
ครับ
นะคะก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง แปด แปด พัน โทรมาแล้วถ้าไม่มีผู้รับสายคุณก็ปล่อยสายไปอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันโทรกลับทุกสายนะคะ
อืม
วันนี้ขอทุกท่านโชคดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ